ครับผมพี่โน้ตครับรถแต่งคันนี้คันนี้เป็นรุ่นโฉมปีไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อเป็น SR ปีสิบหกครับ ครับแต่สมัยก่อนก่อนจะมาเป็นคันนี้คือผมขับ อย่างอย่างที่ไม่มีทะเบียนมาก่อนดีกว่าครับแล้วก็แต่งมาเรื่อยๆจนพอมีทะเบียนผมก็อยากให้มันถูกต้องก็เลยมูฟอะไหล่ทั้งหมดมาใส่คันนี้ครับ
อ่าก็คือไอ้ไอ้รถคันนี้
ครับผม
part เดิมมันอยู่อีกคันหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเรายกมาใส่คันนี้
ใช่ครับ
คันนี้มันมีอะไรบ้างครับพี่โน้ตที่เป็นของแต่งที่ใส่ลงไป
โอ้โห
เอาไล่ตามพี่โน้ตสะดวกเลยจากช่วงหน้าก่อน
ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้วครับอย่างล้อก็เปลี่ยนจากล้อเดิมอ่าแต่ยังคงความเป็นล้อสิบแปดเหมือนเดิมนะครับก็
อ่า
เป็น Excel Excel Rim ในญี่ปุ่นก็เขาผลิตมาเพื่อให้หน้ากว้างขึ้น ข้างหน้าผมเลือกใช้ สองจุดห้าศูนย์ หลังใช้ สามจุดศูนย์ศูนย์ อ่ามันจะรัดด้วยยาง อ่าไซส์ข้างหน้าร้อยหลังร้อยสามสิบกำลังพอดีครับคือเต็มพูดอย่างนั้นดีกว่าครับแล้วเวลาสมรรถนะในการขับขี่ก็ ค่อนข้างดีกว่ายางไซส์เดิมครับ
แสดงว่าอันนี้ไซส์นี้จะใหญ่กว่ายาง standard
ใหญ่ใหญ่กว่าครับพี่ก็ใหญ่กว่าสเปคเดิมโรงงาน
ครับ
แล้วก็ ที่ตกแต่งเข้าไปหลักๆจะใช้เป็น performance มากกว่าครับไม่ได้เน้น ซิ่งหรืออะไรเท่าไหร่ก็คืออย่าง oil cooler ก็ช่วยในเรื่องอ่าการระบายความร้อนอันนี้ได้มาจากเดลซาร่าญี่ปุ่น
อ่า
สำนักเดลซาร่าแล้วก็
เดี๋ยวพี่พี่พี่โน้ตครับไอตัว oil นี่เป็น
ครับผม
oil ตรงรุ่นเขาไหมครับ
oil อ่าเป็นของ Big Bike แต่ว่าเดลซาร่าเอามา mix ให้ใส่ตรงรุ่น SR ครับไม่ได้มาดัดแปลงที่ไทยครับอันนี้คือเอามาแล้วยัดได้เลย
คือแบรนด์เดลซาร่าเนี่ยเขามามาปรับจูนเพื่อให้ใช้กับ
ใช่
SR
ใช่ครับผม ก็แล้วก็หลักๆก็จะมี อย่างโช้คอะผมเลือกใช้ที่มัน performance มากกว่าอ่ะอย่างอย่างช่วงหน้าผมใช้ไส้ในของ วาย เอส Thailand นะครับ ส่วนโช้คหลังใช้ในตอนอ่าของญี่ปุ่น ก็ ดีตามราคาดีกว่าครับพูดอย่างนั้นแล้วก็ หลักๆก็จะมีท่อไอเสีย อ่าเป็นของกินทีเจแปนสมัยก่อนจะเป็น Texel Full
ฮะ
แต่หลักๆก็ปัจจุบันได้เปลี่ยนโลโก้เป็นกินทีแล้วครับ
คืออ๋อคือแบรนด์เดิมเขาชื่อนี้แล้วปัจจุบันนี้เป็น
ครับ
จี ที
ใช่ครับคือกินทีตอนนี้ก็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 อาศัย Texel Full ในการตีท่อ แต่ว่า อ่าตอนหลังกินทีมามาเปลี่ยนแค่อ่าโลโก้เป็นของตัวเองครับ อ่าพูดอย่างนั้นครับ
ระบบเบรกครับพี่โน้ต
ระบบเบรก หลักๆก็ยอดฮิตในบ้านเราก็ช่วงหน้าผมใช้ข้างล่าง Brembo นะครับข้างบนใช้เกลสปีด ส่วนอันนี้ดิสหลังก็แปลงจากดัมหลังเป็นดิสเป็นระบบดิสเบรกพร้อมกับใช้คันเกียร์ของบอแอกเจแปนครับ
ไอ้ด้านหลังนะครับพี่โน้ตการติดตั้งดิสเบรกล้อหลังมันต้องทำอะไรยังไงครับดุม
หลักๆ อืมอันนี้หลักๆดุมประมูลมาจากญี่ปุ่นได้เป็นของ ที ดี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ในยุคนั้นแล้วก็ในญี่ปุ่นนิยมใช้กันมากก็คือ พูดง่ายๆว่าแปลงตรงรุ่นเนี่ยครับดัดแปลงแล้วตรงรุ่นที่สุดแล้วก็จะมีของแอนไลออนญี่ปุ่นที่ที่ผลิตมาใกล้เคียงแต่ราคาค่อนข้างจะสูงครับผม
ก็คือไอ้ดุม ดี ที อาร์ เนี่ยมันมามันมาดัดแปลงเพื่อใส่ SR เลย
อ่าใช่ครับหลักๆที่ญี่ปุ่นจะเน้นเน้นดุมอันเนี้ยที่ใส่กับล้อซี่ลวดแล้ว match ที่สุดครับ ครับผม
ที่เห็นข้างบนถังบุบๆของพี่โน้ตนี่คือ
ถังบุบบุบอันนี้ประมูลมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับคือมันจะเว้าหลบใน
อ่ะ
ใส่น้ำมันได้ค่อนข้างน้อยแต่ว่าผมก็ ทุกทุกร้อยห้าสิบโลเติมทีก็ไม่ใช่ปัญหาครับ
ถังนี่มันเป็นของแบรนด์อะไรยังไงครับพี่
ไม่แน่ใจครับหลายสำนักในญี่ปุ่น custom หลายหลายหลายสำนักทำเยอะมากแต่ว่าอันนี้ประมูลเป็นมือสองมากครับก็ใส่ตามสภาพสีถลอกบ้างอะไรบ้างก็ตามสภาพไปครับ
แต่ตัวเบาะตัวเบาะดีไซน์ใหม่ไหม
ส่วน ส่วนเบาะ เบาะนี้ได้มาจากอ่า หลักๆเนี่ยของ เค แอนด์ เอช เนี่ยค่อนข้างประณีตในการทำเบาะอยู่แล้วในญี่ปุ่นนะครับคือมีโรงฉีดโฟมเป็นของตัวเอง สามารถเลือกตะเข็บเส้นด้ายได้ สามารถเลือก แผ่นหนังบนได้ชอบลายไหนก็ชี้ได้ใส่ได้โลโก้สามารถเลือกได้มีประมาณ สี่ถึงห้า โลโก้หลักๆอ่าคือแบรนด์เขาค่อนข้าง ผมผมค่อนข้างชอบแนะนำลูกค้าให้ใช้เพราะว่าผมใช้ในการเดินทางซ้อนหรือว่าเดินทางไกลๆเนี่ยสองคนเนี่ย ไม่มีบ่นปวดตูดเท่าไหร่อ่าพูดอย่างนี้ครับเพราะว่า โฟมเนี่ยจะฉีดตามน้ำหนักคนขี่และคนซ้อน อ่าอย่างเราหนักเจ็ดสิบเราบอกเขาไปเขาก็จะฉีดโฟมเลนประมาณหกสิบถึงแปดสิบไม่แน่นไปไม่นุ่มไป คือเบาะที่ดีอะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเบาะที่ดีอะ ไม่ใช่เป็นเบาะที่นุ่มๆสบายก้นนะครับเพราะว่าในการเดินทางเนี่ยนุ่มเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเรานอนที่นอนแล้วเราป่วยเป็นแผลกดทับ ต้องต้องมีความแข็งคือแน่นพอดีพูดอย่างนั้นดีกว่าครับแล้วก็ไม่ไม่ยวบจนเกินไป อันนี้ test test กับตัวแล้วครับว่าว่าโอเคไปเบตงไปแม่ฮ่องสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีอะไรที่ครับที่ใส่เข้าไปเพื่อเพื่อใช้ในการเดินทาง
โอ้หลักๆต้องตัวนี้เลยครับแนะนำเลยครับอ่า ไฟสปอตไลท์ ดวงเล็กคือผมเน้น ไม่ได้เน้นหาครับเน้นเน้นสวยไหมไม่ได้เน้นคือเน้นในการเดินทางเพราะว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะมืดที่ไหนอ่ะดวงเล็กแต่ว่าค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพใช้แบรนด์ของอเมริกาครับลิจิต อันนี้
อ๋อยังมีอะไรอีกยังมีบางคนหน้าหลัง
อ่าบางคนหน้าหลังได้จากเพื่อนครับอันนี้ของเพื่อนคืออุดหนุนเพื่อนมาก็ ทู Percenter Japan ครับ
เป็นคาร์บอนเนาะฮะ
ครับผมเป็นคาร์บอนอ่า pure carbon หน้าหลังเลยครับแท้
ยังแอบเห็นอะไรอีกกันสะบัด
การสะบัดเลือกใช้ วาย เอส เอส ครับแต่อันนี้ จริงๆพี่ปอนตาดีมากครับเพราะปกติผมไม่ได้ ไม่ได้เสนอใครเนื่องจากว่า พูดกันตรงๆเลยครับเดี๋ยวโกรธกันแต่ว่าผมเป็นคนตรงคือ ผมทำทีไรแป๊บเดียว งอกมาเต็มเลยครับผมเลยไม่ได้อยากทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาหรือว่าเอามาขายเนื่องจากว่า คนไทยเก่งครับพูดอย่างนั้นครับผลผลิตออกมาเร็วมากก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
อ่าอ่า
ครับ
ก็ติดตั้งตำแหน่งซ่อนดีเลย
ครับอันนี้ได้มาจากบิ๊กไบค์พี่คือเราเราส่วนตัวเราสมัยก่อนผมผมเลือกติดตั้งข้างบน
ครับ
แต่ตอนหลังรถผมเองผมเลย move ลงไปข้างล่างอยู่คันเดียวในกลุ่มแล้วน้องๆอยากให้ทำแต่ผมยัง ยังยึกยักอยู่ครับ
ก็ถือว่ารวมๆคันนี้นอกจากสวยแล้วยังใช้ขี่ทัวริงจริงๆด้วย
อ่าขี่จริงๆครับคือคันนี้ปกติจะใช้งานมากมากที่สุดละในบ้านก็คือ เที่ยวกับกลุ่ม SR น้องๆก็จะใช้แต่คันนี้เลยเป็นหลักผมจะมีสองคัน SR ก็คือ SR สี่ร้อย เอฟ ไอ กับ SR ห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยเครื่องเดิมก็จะเน้นเดินทางไม่ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรมากมาย ครับเพราะว่า เคยทำมาหลายอย่างแล้วครับจะซิ่งไม่ซิ่งสุดท้ายแล้วกลับมาเดิมก็คือ ขี่สบายที่สุดครับไม่ต้องกังวล
ตัวนี้เครื่องเครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่องอ่าห้าร้อยซีซีครับคือคือคือภายนอกเนี่ยตัวเสื้อจะเขียนสี่ร้อยแต่ว่าอัพซีซีเป็นห้าร้อยแต่ว่า
อ่า ทำไส้ในอย่างนี้ว่าอ๋อ
เดิมๆนะครับเจอกันไม่ต้องลองครับไม่แรง
อ่ะ
แล้วก็เลือกใช้คาร์บูเรเตอร์ เอฟ ซี อาร์
ครับ
อ่าของญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้จะพิเศษกว่า เอฟ ซี อาร์ รุ่นอื่นตรงที่ว่าเป็นโยชิมุระอ่าคือจ่ายน้ำมันเป็นฝอยละอองเนื่องด้วยเข็มเร่งพัฒนา ให้ใกล้เคียงระบบหัวฉีดเลยประหยัดน้ำมันแล้วก็เสถียรหน่อยครับ ก็วิ่งดีปกติครับถ้าอัตราเร่งก็คือเรียกมาพูดอย่างนั้นดีกว่าครับเป็นที่นิยม
อันนี้ถามเสริมอีกนิดเดียวในกรณีที่เรา
ครับพี่
up size ไปเป็น ห้าร้อยซีซีแล้วอ่ะคาร์บูเรเตอร์จำเป็นต้อง ปรับตามไปไหมฮะเพื่อให้มันตรงจุดประสงค์ได้
ก็ก็จริงๆจะสี่ร้อยหรือห้าร้อยก็ต้อง setting ให้ match กับเครื่องนั้นๆดีกว่าครับพูดอย่างนั้นครับคือ เคย test แล้วครับว่า ส่วนตัวเอาคาบูลูกนี้แล้วไปยัดรถน้องเลยอย่างเงี้ย มันคนละอย่างเพราะว่าไส้ในคนละอ่าอาจจะมีสึกหรอมีหลวม หรือว่ามีอ่า การตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาภายในห้องเครื่องก็อาจจะต้องมาปรับเซตใหม่ครับพี่
ครับครับขอบคุณครับพี่โน้ตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ